The best on TikTok. I love y'all.
Today
I love you, Charlie, too, brother. I'll see you soon.
oh, thank you.
Next month.
See you
Next month.
next month. Okay, next month you come Thailand, you tell
Yes, sir.
Charlie. Okay. เออ เฮ้ยโอ้
Yes, sir.
you sing a song just now แบบ good song เลย
Yeah, thank you, brother.
เออโอ้ thank you, see you, see you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
ขอบคุณมาก
See you. ขอบคุณค่ะ
หมายของเพลงดีนะครับผม ดีที่ฟังไม่ออกนะครับหยอกหยอกหยอกดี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 น้ำตาจะไหลเหมือนกันนั่นแหละเราก็ฟังกันช่วยกันฟังไม่ออกช่วยกันแปลผมว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่ผมเจอเมื่อกี้คือ ผมไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะเพื่อนๆแต่เขาทำการบ้านนะครับ เขาทำการบ้านนะครับ เพราะอะไรรู้ป่ะ cause ยายเขาหลับตา ร้องเพลงนะครับ เมื่อกี้เขาหลับตาร้องนะครับแปลว่าเขาทำการบ้านเพื่อที่ว่าเผื่อ เราจะได้เจอกันนะครับผม และไม่มีการสะดุดแปลว่ามันไม่ได้สดนะครับเขาเขียนมานะครับต้องบอกว่า ขอบคุณมากจริงๆ เป็น มิตรภาพที่ดีมากๆนะครับเมื่อกี้คือเขาทำการบ้านมาแล้วเขาก็ตั้งใจที่รอได้ร้องโอ้โหแล้วไพเราะมากเป็นเพลง sound ที่แบบ นิ่มๆนิ่มๆเพราะๆฟังได้เรื่อยๆนะครับสุดยอดเลย เฮ้ยเพื่อนๆแปลให้ผมด้วยนะผมคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ ไหนอะดีๆอ่ะ อ้าวดีๆแม่งหนี ไปแล้วเหรอเนี่ยอ้าว อะไรวะออนปุ๊บหายไปเลย ตั้งใจหนี ฟัง ให้ แอดมินห้องดีๆ เกลียดกูแน่เลยเพราะอะไรรู้ป่ะ มันไม่เคยปักหมุดผมเลยอ่ะคือผมอ่ะโอ้ย แต่ก่อนนะ9 คน 10 คน กี่คนวะ แหม พิมพ์ไม่ต้องเลยผมพิมพ์ตั้งแต่เช้าแล้วผมแม่งทั้งบอกเฮ้ยโต๊ะหน้าอย่าบังดิโต๊ะหลังอย่าบังดิ พิมพ์อันสุดท้ายอะไรวะแอดมินปักหมุดกูด้วยกูอยากโดนปักหมุด แหม ดังแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> ไม่ได้แซวนะผมพูดจริงนะแอดมินไม่ชอบผมเนี่ยผมรู้เลยแอดมินช่องนั้นอ่ะปักแต่ใครไม่รู้ ปักมั่วซั่ว จริงป่ะ ปักโคตรมั่วซั่วเลย ไม่ได้ปักหมุดอย่างเดียวนะปักทีแม่งเหมือนประจานเลย งง <laughs> ปักหมุดบ้างประจานบ้างนะครับผมชอบห้องนี้นะครับผมอะไรของมันรู้แล้วผมพิมพ์เนี่ยผมขอร้องเนี่ย ผมขอร้องตอนแรกก็พิมพ์ว่าเฮ้ยพิมพ์คุยพิมพ์ไปมานะครับปักหมุดกูเถอะปักหมุดกูทีปักหมุดกูเถอะ ปักหมุดกูเถอะกูขอร้องกูไปแล้วไม่ต้องปักกูละนี่แหละ ผมไม่โดนปักหมุดสักทีนะครับผมนี่โคตรอยากโดนปักหมุดเลยนะครับคนดูเยอะไงเดี๋ยวนี้คนพิมพ์กันเยอะคนเรามันก็ลืมมันได้แหละ คนเรามันก็ลืมมันได้แล้ววันนี้ตามันตามแดงข้างนึงด้วย คนเรามันก็ลืมกันได้แหละเอาแท็กกับเพื่อนๆแทนก็ได้วะว่าจะเข้าไปแท็กมืองี้หน่อยไอ แอดมินมันไม่ชอบกูแน่เลยช่องนั้นอ่ะสงสัยมันไปดูแต่ตอนพูดจาไม่ดี ชัวร์เลย เฮ้ย กลางวันแบบนี้เขาเล่นพินจ้าบหรือเปล่าเนี่ย ต้องลอง
สวัสดีค่ะ
หลายคนเนี่ยไม่รู้เอาเราแป๊บนึงนะ ขออนุญาตกด PK ก่อนเรารู้ตัวแบบแม่พี่ไม่ได้สำคัญอะไรแต่เรารู้ใช่ว่าพี่ติดตามเราโคตรนานแล้ว
รู้ค่ะ
รู้จริงๆใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือหลายคนอ่ะแบบบอกให้พี่พูดคุยกับหลายคนคือพี่จะบอกว่าหลายคนบอกพี่ไม่รู้จักเราพี่จะบอกให้ว่าพี่ติดตามเรา โคตรนานนานโคตรใช่ป่ะ
ใช่
นานมากเรารู้ได้ไงว่าพี่ติดตาม
หนูเข้าไปส่องใน TikTok พี่แล้วมันขึ้นหนูก็เลยกดติด
ผมจะบอกให้ว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าผมติดตามน้องเขาโคตรนานแล้วผมจะบอกให้ว่าผมซื้อพินอันแรกเนี่ยก็เพราะน้องเขาเพราะว่าผมมาไปซื้อ แต่สิ่งต่อมาคือ แม่งไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็นน้องเล่นเลย วันนี้ให้ผมบอกได้เลยเพื่อนๆเพื่อนๆบอกเลยใครฟังสากลฟังอะไรจนแบบว่าไอเนี่ยเรามาฟังแบบเครื่องดนตรีจับๆจากน้องผู้หญิงคนนึงอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
ตอนนี้19ค่ะ
19โคตรเด็ก แต่ฝีมืออย่างแง่ ผมไม่โชว์ขอคุยก่อนเพื่อนๆเนี่ยโดดไปตามเลยผมขอร้องเนี่ยคือเพื่อนๆจะได้ฟังเสียงพิณที่แบบ เฮ้ย สุดยอดอ่ะผมไม่อยากจะพูดว่าขนาดไหน อ้าวพูดไทยได้เนี่ยคนไทยเนี่ยปากคนไทยอยู่ด้วยกันนี่คือต้องบอกก่อนว่าหลายคนนะชอบมาว่าพี่ไม่เข้าไปคนนู้นคนนี้คือต้องบอกผมติดตามนานแล้วน้องคนนี้นี่คือผมติดตามแล้วบอกว่าเป็นไอดอลเรื่องการเล่นเลยวันนี้ขอเพลงคือหนึ่งบทเพลงเนี่ยต้องเอาให้แบบอยากฟังแบบมันๆได้ปะมันสุดเลย
ได้ค่ะ
เน่เดี๋ยวดูมันสุดแล้วเพื่อนๆบอกให้เลยเพื่อนๆจะไม่เคยเห็นคนเล่นแบบนี้คือพอน้องเป็นผู้หญิงเนี่ยคนบอกพี่อย่าพูดมากแล้วเอ้ยน้องเอาให้สุดเลยขอมันโคตรอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวดูนิ้วเขาไม่อยากจะพูดดูอย่างเดียวพอ
ได้ค่ะ วันนี้หนูจะเล่นลายที่หนูเรียบเรียงเองค่ะ เป็น
ว้าว
การสร้างสรรค์ผลงานช่วง หนูทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้บรรเลงใน การแข่งขันนักเรียนพระราชทาน
ได้ มันใช่ป่ะมันอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
นิ้วนี่พิ้วดังสายลมโชว์ ให้น้องเขาจูนเสียงก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดู
โอเคค่ะขออนุญาตเสียบสายสัญญาณนะคะพี่พอดีว่าถ้าหนูเสียบแล้วจะไม่ได้ยินเสียงพี่พูด
พี่ก็ไม่พูดเลยเอาเสียงให้แบบสุดยอดเลยเสียบกี่สายก็แล้วแต่พร้อม
ชื่อลายบรรเลงว่าภูสแนนออกเหยาวเต้ยสร้างสรรค์ค่ะ
ขออีกทีหนึ่ง
ภูสแนนออกเหยาวเต้ยสร้างสรรค์ค่ะ
ภูสแนน
ออกเหยาวเต้ยสร้างสรรค์
ออก เต้ยสร้างสรรค์ไปชมบทเพลงอันบรรเลงสุดยอดนิ้วอย่างไวจับตาดูให้ทันด้วยนะผมจะบอกไว้ให้ ไป
โอเคนะคะขออนุญาตนะคะ
และนี่คืออาการของคนเล่นเสร็จนะครับ นิ้วพันกันชิบหายวายวอดนะครับผม ยอมนี่ คนบอกว่า อยากหิวคงหิวข้าวเมนูมากันเต็มเลย และใครที่หลับตาฟังผมจะบอกให้เลยคิดถึงบ้านกันเพียบเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนๆมันมากมันมากคือจะบอกให้ว่าต้องบอกกันว่าน้องคนนี้นะครับผม ไม่ได้เล่นแค่เสียงอีสานอย่างเดียว สากล เพลงล็อกไทยใส่หมดไม่สนลูกใคร ขอสักครึ่งท่อนได้ป่ะขอเอ้ยมันมีเอาขอเพลงเอาเพลงพวกบอดี้สแลมมันสุดเนี่ยอะไร
เพลงอะไรคะบอดี้สแลม
เอา ยาพิษนี่ได้ป่ะ
ยาพิษแบบหนึ่ง
เอาเพลงมันสุดที่เราคล่องอ่ะเพลงไทยที่แบบล็อกล็อกคล่องคล่องอ่ะอยากขอสักครึ่งเพลง
ขอสักครึ่งเพลง
อืม
เดี๋ยวหนูขอฟังก่อนนะคะ
เออเออเออไม่เอาที่เราเคยเล่นดูดิมันจะได้แบบ แบบนิ้วแม่งพันกันหมดเลยเมื่อกี้อืม
ที่หนูเล่นหนูจะเล่นส่วนใหญ่จะเป็นเพลงหนีห่างค่ะนำมาประยุกต์แบบเป็นทำนองใหม่
อืมมันมาก
ใช่ ค่ะเดี๋ยว
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
เออเอาให้นิ้วพันเลยครึ่งเพลงขอแบบสุดๆเลย
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนู
ผมจะบอกให้ข้อจ้าบของน้องก็คือชัดทุกมาลาโด มีใครแก้ให้กูบ้างไหมเนี่ยชัดทุกเมโลดี้ที่กดนะครับผมน้องเขากดแล้วคือมันเร็วแล้วมันชัดมากนะครับไม่ตกกะปินะครับน้องเขาไม่ตกกะปินะครับผม เออ ชัดจริงผมจะบอกให้ว่าชัดทุกอันจริงๆสิ่งที่ผมจะบอกให้
ขอบคุณค่ะ
เออ ติดตามกันนานแล้วแต่ไม่ได้เข้ามาคุยสักทีวันนี้เลยได้สัมภาษณ์ไปด้วยเลย
ใช่ค่ะเนี่ยติดตามพี่เหมือนกันเลย
ใช่เอ้ยแล้วพูดถึงถ้าแบบสากลที่แบบมันสุดนี่เพลงอะไรที่เคยเล่นสากล
ดู ก็จะมีซอมบี้ค่ะที่คนเขาชอบกัน
อ่ะงั้นขอ ซอมบี้แล้วเดี๋ยวคุยกันนิดหน่อยขอซอมบี้ด้วยเอาซอมบี้ มันสุดเออเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจูนกันไปจูนกันมานะครับเสียง คิดถึงบ้านเลยหลายคนคือต้องบอกว่าเสน่ห์ของเสียงพิณเนี่ย มันทำให้เพื่อนๆคิดถึงตอนนอนอยู่ที่บ้านนะครับผมแล้วก็มีคนเล่นพิณได้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมมันต่างจากกีตาร์อะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งหลายคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในแถวเนี้ยนะอยู่ที่ไกลๆเนี่ยแล้วแต่ก่อนอาจจะได้คุ้นเคยกับเสียงพิณเพราะมันแบบมีหลายๆที่หลายๆบ้านอยู่แล้วพอพวกคุณได้ยินก็เลยคิดถึงยิ่งถ้าพอหลับตาฟังไปปุ๊บคิดถึงแล้วก็คอมเมนต์มานะครับเขาบอกให้พี่เงียบน้องจัดซอมบี้ให้พี่ฟังหน่อย
ได้ค่ะโอเคนะคะขออนุญาตค่ะ
เอาให้มันสุดเลยซอมบี้อ่ะ
ได้ค่ะ